ສະບາຍດີທຸກຄົນນະ Yo what's up ສະບາຍດີ Channel ของเป้นมันนี่เฮาพากันไปเที่ยวใช่โจ
ฮะหาดใหญ่
หาดอ่าวันนี้เอาวนไปเที่ยวไปใส่
ไปเบียกไปเปิดเพลงเออ
ไปเปิดเพลง ไปเปิดเพลงที่หาดใหญ่ฮะผับพลูโตฮะโอ้โห
ดาวพลูโต
เออ นี่เอาลืมแนะนำตัวเลยโจสมัยผมดีเจเป้นะนี่คือ
ดีเจโจฮะ
ป้าไอโจเด็กกระโปรงนะฮะ
น้ำนี่น้ำ
มันเป็นเด็กกระโปรงอย่างเป็นดีเจดู
น้ำทะเลมันขึ้น
เป็นเด็กกระโปรงยังเป็นดีเจ
เนี่ยดูดิดูดิบอกว่ามันเล่นแต่เกมเลย Clash of Clans นะ โอ้เด็กกระโปรงเด็กกระโปรงนะฮะเล่น Clash of Clans ว่าสมัย Clash of Clans สมัยกี้เลยอะแต่โบเป็นอย่างเราโจมันหาเงินจาก
หาดใหญ่บ่มีทะเลแต่สงขลา
Clash of Clans เพิ่นเล่นเกมขายไอดีกัน
อืม
แต่ว่าเขาก็
ติดกัน ใกล้ๆกัน
เตรียมกันไปแล้ว อันนี้เขาก็นั่งอยู่รถแอปสีเขียวเนาะเอาสื่อมาว่าว่าว่ามันสีเอาดีกว่า เขาก็เตรียมกันไปแล้วกำลังสิข้ามด่านแล้วข้ามด่านสากลเมื่อเนาะ มิตรภาพลาวไทย
อืม
โดยไปครั้งนี้เขาจะขี่รถแอปมาฮอดด่านแล้วเขาก็ขี่รถตู้จ้างไปอุดรต่อ แล้วเขาก็มื้อตื่นเช้าอ่ะขึ้น ยนต์ไปกรุงเทพเลย ไปหาดใหญ่เลย หาดใหญ่พี่น้องหาดใหญ่
บินตรงเลยฮะ
ไปเปิดเพลงที่ผับพูโต หรือว่าไผอยู่คนลาวอยู่ฝั่งพุ่นเขาก็ไปลิ้นกับเขาได้ แต่ว่าเขาบ่ได้อัพลงมื้อนี้เถื่ออัพลงแล้วแล้วคลิปจบเลย <laughs> โอเคเอาไว้เจอกันต่ออยู่พุ่น Let's go โอ้โห มาแล้วมื้อนี้คือบ่มีคนโจ คนบ่มีเลย สบายดีครับ โอ้โห
เออเฮ็ดวันนี้แหละ
โจบ่มีคนเลยโจ
ลองดูว่างๆจับโทรศัพท์
โดยบ่มีคนเลย
อ่าบ่มีเลยคน
คนบ่หลายอ้าย
เออดีแล้วสบาย
ตะกี้คนแบบป้อคนมาเอาก็หลาย เอามาเอาโทรศัพท์
ของท้ายวิดีโอก็เห็นเนาะ
โอเค
ถ่ายวิดีโอ
โดยโดยคนบ่หลายเนาะมื้อนี้ เอาละฮะ ตอนนี้ผมผมมาฮอดแล้วฮะ
มาฮอด
มาถึง
มาฮอดอ่าอุดรแล้ว แต่ว่ามื้อนอนตื่นแล้วก็สิขึ้นยนต์ไปหาดใหญ่ แต่ว่ามาพักอยู่โรงแรมแถวใกล้ๆยูนิทาวน์เลยนะ โอเคไป สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเวเป้วันนี้ผมมาตัดผมที่ร้านอยู่อุดรนะใส่พี่ออดู
ฮะ
ร้านอยู่ใส่
ร้านอยู่เซ็นเตอร์พอยต์
เออเฮ้ยมันแม่นมันสีหอมเวียงจันทน์
ใช่ไหม
ร้านอยู่ลาว
แม่นบ่ครับ
เนี่ยไอ้โจ้ก็ตัดด้วยวันนี้เห็นไหมคุณดูไอ้โจ้สิ
โอ้โจ
แต่บอกแล้วว่ามื้อนี้ให้เอาเอาทรงทูพีเลยเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแล้วต้องไงเนี่ยเขาก็ตัดแล้วแล้วเนาะโอ้โหโคตรเท่เลย คนนี้คือรอนะวะผมเคยเห็นนะคือโอ้โคตรเท่นะฮะ โอ้โคตรเท่เลยโจ้ว้าวดู
แม่นบ่ คือกันบ่ คือบ่
เป็นข้างเป็นข้างอ๋อโคตรเท่หล่อเลยนะฮะสองคนเอาโคตรเท่เลยโจ้
โอ้ค่อยรอคนเดียวเจ้าเจ้าเจ้าเลยเป็นห้องค่อย
เอาไอ้กับเท่กัน เฮ้ยอ่ามึงดิสองคนเอาสองคนเอามิติใหม่ของการกินข้าวซื้อข้าวอยู่เซเว่นแล้วก็มากินอยู่เดินยนต์เลยอืมไหนคุณดำน้ำเป็นไงฮะงงเลยมามาเป็นไงบ้างโจ้อืม
อิ่มเลย
ข้าวหมูพริกอุ่นแต่คืนนี้เนาะหาเขามากินตอนนี้
เย็นเลย
มาถ่ายถ่ายเช็คอินไปหาดใหญ่ไปกำลังไปฮะโจ้ไปเป็นไงฮะมาไม่ยากไปใช่ไหมฮะโอ้ว้าวกำลังเดินทางไปหาดใหญ่ขึ้นหาดใหญ่แล้ว <laughs> เจอกันชาวหาดใหญ่เมื่อแรงหาดผู้โตโอ้คนหลายเอ้ยหวกไปตกโจ้นะมอนไผ่ลักเอาซุบ่มอนไผ่วะพวกเราก็มานั่งใกล้กันนะฮะเด็กกระโปรงนะนั่งใกล้กันเลยฮะสามคนเด็กกระโปรง
ไอ้เด็กกระโปรง
สวัสดีไอเด็กกระโปรง
ไอ้เด็กกระโปรงอยากเป็นดีเจ
ไอ้เด็กกระโปรงเป็นดีเจ
เดี๋ยวกำลังขึ้นเครื่องไปเจอกันอยู่หาดใหญ่คือว่านี่เป็นการเดินทางของพวกเขาบันทึกการเดินทางไปหาดใหญ่มาอุดรเราไปหาดใหญ่เจ้าเนาะเห็นปะ
ไม่ละ
เราไปต่อกรุงเทพต่อพาโจไปลิ้นเงินอยู่หั่นเอาเงินมาหมื่นหนึ่งครับบนหมื่นหนึ่งคือเมื่อบ่เกินหันครับเพราะบ่มีแล้วมีสมัคร <laughs> มาเป็นไงฮะ
พอแล้วหาดใหญ่เคยมาเทื่อครั้งแรกในชีวิต
ถ้าเขาเจ้ามาหับมันบ่
แม่นแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้เราอยู่ยนต์เราก็เห็นคนลาวเห็นบ่โจเห็นบ่ได้ยินมาจากคนลาวโจ
คนคนเรามาเฮ็ดเวียก
เขาเจ้าว่าได้ยินได้ยินอยู่อาจจะมาหลิ้นมาที่มาเที่ยวอยู่บ่ คนหลายเนาะเที่ยวเนาะ เออมีเซเว่นนี่ มา บอกแม่มาแรงเจอกัน
แรงเจอกันที่ห้านพูโต
เอา
เด้อ
โอเค
วันนี้มื้อนี้วันที่สี่แล้วก็วันที่ห้ามื้อ
เออ
เจอกันแล้วเนาะ
แต่ว่าเขาบ่ได้ลงคลิปลงมื้อนี้คลิปลงหลังจากแล้วงาน
อย่าลืมมาอ่อนแอลโซนะ
<laughs> ไหลอยู่ว่ะสู เออ เอาดูเอาดู
เอ้ย
นี่ฮอดแล้วพูโตพูโตผับ
ห้านพูโตฮอดแล้วฮอดแล้วมื้อใดมาเจอเด้อมาหลายไหลนำกันหลายบ่หลายก็ต้องหลาย
ผับพูโตผับ
ถ้าจะกินข้าวอันนี้เป็นร้านของ มันมีในเครือถ้าเกิดจะกินข้าวกินตรงนี้
อันนี้เป็นเทคที่เขาเชื่อมาเปิดแมลง
เนี่ยร้านข้าว
กับมืออื่นกับโจ
ก็จะมีส้มตำมีอะไร
พูโตผับอ่าดิสโก้
หรือว่าจะกินข้าวหรือจะกินอะไร
เดี๋ยวไปเจอกันที่ในข้างในกันเลย let's go โจลองคอมไหมดู ลองคอมน้ำดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรามากินก๋วยเตี๋ยวก่อนป้าดกขาหมู ของหน้าของเพลงป้าดก
กินได้แต่น้ำ
เป็นไงมา ฮะ
กินได้แต่น้ำตอนนี้
เดวโจ
หิวฉันหิวแต่ฉันกินไม่ได้แหม
นะฮะพวกเรากำลังจะเตรียมกันไปร้านพูโตนะที่พีเจจันเจ้านะ เออ เอ้ยพ่อหมดนะ
พร้อมแล้วแต่ก็บ่พร้อมบันไดแค่เจ็บหัว
<laughs> Let's go
ไปไปไป
ไปเจอกันอยู่ห้าง
โอเคฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปลูกค้าทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม Alright, yo, everybody, yo, put your fucking hands up, come on. ทุกคนครับผมขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับผม
อันนี้มันกุ้งเต้นโคโยต้า เอาแต่ว่าเฮ้ยกุ้งเต้นโคโยตี้
เฮ้ยโคโยตี้
เฮ้ย มึงดูลองมึงลองมึง โอ้ ว้าวว้าวว้าวเอาหลายๆได้ปะ ปอ สดๆเลย แต่ว่าเขาบ่ได้กินดอกต้องกินบ่ฮะ กินบ่
บ่บ่
เพียงก็บ่กิน
กินข้าวเหรอ
โอ้ยอยู่กันเลยเลยป้าเต็มเลยโต๊ะพูดนะ ถ้าอยากกินได้เด้คุยคุยกับข้าวเหนียวคุยนะ มาเดี๋ยวไปไป
ซิมบ้างไหมสด
บ่บ่กล้า อยากกินอยู่แต่ว่าไอ้เสาดอกเกี้ยกินอยู่ เอามันรีอยู่นี่ไปแม่น้องลุกไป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  ไปหาเพื่อนมึง ฮะ
ฮะ
เป็นยังไงฮะเราเดินกินข้าวบ่
แม่นฝนตกมานี่ฝนตก
โต๊ะ จับดู
อันเลี้ยวขวาวะ
ไปไปซ้าย
เลี้ยวขวา
เดิมงานมากินข้าวครับ ฝนตกอากาศดีหน่อยนึง
แล้วอย่าบอก มาสั่งเขาลงมาสั่ง
เปียกเลย
เลย
ยางมาหน้าเลยโจ้
เออ
มันเก่าเทคเก่าที่บอก
เออเทคเก่าเว้ย
โอ้ เด็กเก่าฟ้าฝนตกพังเข้าไปใน
ก็คือว่าตัวนี้ก็คักอยู่ได้
เออ
แต่มันกว้าง
เน่าแล้ว
ต้องมา
พวกเราก็
ขวาไปเลย
เดินหากินข้าวอยู่ที่หาดใหญ่
ขวาแล้วก็ฮอดเลย
เด็ก
เอาอีก
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมื้อนี้
สุดท้าย
มื้อนกลับกรุงเทพไปกรุงเทพมื้อน
<sighs>
โอเคอ่ะ เดี๋ยวว่าฝาก กด subscribe นะปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย.